ไปจ้ะพี่ ใกล้ถึงวัดหรือยัง ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
ชมการแสดงไปด้วยครับพี่น้อง
เสียงใคร พี่ลำไพ เดี๋ยวพี่ อ้าวพี่ลำไพ พี่เลย
เอาเฮ้ย
หลบก่อนหลบก่อน หลบอะไรพี่ลำไพ โอ้ย โอ้โห พาวิ่งจะหอบเลย ไปไหนแล้วมันจะได้อยู่แล้วใช่ไหมอีกนิดเดียวเองติดไอ้สองตัวนั่นเลย พี่ลำไพ ตรงไหนเนี่ย มาแล้วเนี่ยฟิวกำลังมาแล้วเนี่ย มาแล้วสักพักแล้วเนี่ย พี่ลำไพ นี่พี่จะมาเล่นกับฉันอย่างนี้ไม่ได้นะบอกเลยฟิวฉันกำลังมาแล้วนะ นี่ อยากเล่นซ่อนหาใช่ปะ คือเห็นว่าใส่ชุดแขกมาคือจะเล่นซ่อนหาใช่ไหม จะเล่นหนังอินเดียใช่ไหม ได้เลยอ่ะ
แอบไว้พี่แอบไว้
เขาเข้ามาแล้ว
แอบไว้พี่ ลบ
อยู่ในพุ่มไม้แน่ๆอยากเป็นหนังอินเดียข้ามภูเขาอะไรอย่างนี้ได้ น้องจัดให้ค่ะ พี่ลำไพ
พี่
จ้า
อะไรเนี่ย
เห็นแน่เลย
เห็น
เห็นจะพี่ลำไพ ไม่มีว่ะ
หายสงสัยตีนบังตามั้ง เป็นงูก็กัดมันตายแล้ว
ไปไหนวะเนี่ย พี่ลำไพ เฮ้ยฉัน ตื่นเต้น ตื่นเต้นชอบตื่นเต้นก็ไม่บอกกันเนี่ย
โอ้ เฮ้ย โอ้
พี่ลำไพ ฮูดู
ว้าว
อินตรเดีย พี่ลำไพ อัมมาชา
เฮ้ย โอ้โห
ดีนะ
เอง
เฮมา
พี่
เฮมามาแล้ว
โอ้โห
เฮมา
พี่ครับ ผมอยากละหมาด
โอ้
ครับ ผมชอบเฮม่าครับ เฮม่า
ไม่มีอ่ะ ทำไมอ่ะ เฮ้ย หรือว่า
หลบ
น้องหลบ ดนตรีมา
รถทะเบียน7กไก่98149ขยับด้วย เฮ้ย โอ้โห ทางโน้นได้ดูจอข้างหน้าเลยครับ เฮ้ย ฮะ
พี่ลำไพ
หัวแทบแตก
อ้าว ไปไหนอ่ะ อยู่ไหนเนี่ย นี่เอาจริงเลยนะ คือ หาไม่เจอจริงๆอ่ะหาไม่เจอไม่เห็นใครเลย ไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะเฮมาไม่ไหวแล้วเฮมาไม่ไหวแล้วฟิลมาแล้วเนี่ยตอนนี้
เฮมาไม่ไหวนะพี่ ซีมาก็ไม่ไหวเหมือนกันครับ มันคันมากเลยครับ
พี่ดูนะเดี๋ยวจับได้นะ จับทำหัวตรงนี้เลย ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหว
ต้องเจอน้ำยาล้างเล็บ
เป็นใคร
เฮมา
ใคร อย่ามาก้าวก่ายถึงน้ำยาล้างเล็บของเฮมา
เฮมาไก่บิน
เฮมาเฮ้ย
พี่ลำไพ เนี่ยพี่จะไม่ออกมาจริงใช่ไหม เนี่ยก็ได้ ฉันไม่เจอพี่วันนี้เดี๋ยวคราวหน้านะถ้าฉันเจอพี่ตรงไหนนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเดี๋ยวจับทำหัวเลย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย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  มึงฟังกูนะ ไปซะ ไป
ฉันแบบนี้ได้ยังไงแล้วผู้หญิงหน้าบานๆคนเมื่อกี้เนี่ยเป็นใครฮะชอบแบบนั้นหรือไงอยากมีเมียแขกเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ฟังพี่ก่อน
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าเพิ่งคิดไปเองสิ
ไม่ต้องเลย
ผู้หญิงคนเมื่อครู่นี้เนี่ยเขามีชื่อว่าพตาเป็นญาติของพี่
เมียกูเลย
เป็นลูกสาว ของลุงก้อง
เป็นไรนะ
จริงหรือเปล่า
จริงๆ
เฮ้ยนี่เมียกูนะ
เมียพี่เหรอ
ใช่
เป็นไรบ้างไหมน้อง น้อง
อ่ะ
เป็นเมียพี่เขาใช่ไหม
แฟนพี่ก้อนไม่ใช่เหรอ
ไปแล้ว
เออใช่ปะ
ใช่
พี่ฝากตัวด้วย
นี่ปลาเก่งเก่งปลาเก่งเก่ง
ทำไม
เปเก่ง ไปอยู่
ไปนอก
ปลาหลอกปลาหลอกหน่อย
พี่ก้อน ก้อนกับแก้วมารับรางวัล
จะเอารองเท้าอะไรบอกเขา
พี่นางไพ ที่ลุงทองมาในวันนี้
ที่บ้านเขาเยอะ
ลุงทองมีข่าวดีจะบอกพี่จ้ะ
ข่าวดีอะไรเหรอลุงทอง
ก็ตอนนี้นะพ่อของลุงทองน่ะเขารู้ความจริงหมดแล้วว่าใครเป็นคนผิดใครเป็นคนถูกและที่สำคัญนะพ่อของลุงทองเขาได้จ้างทนายความเพื่อมาสู้คดีกับกำนันก้องจ้ะ
จริงเหรอ
ตอนนี้พี่จะได้โฉนดที่นาคืนแล้วนะจ๊ะพี่ดีใจหรือ
เอาแหวน
แสดงว่า
เปล่า
ครอบครัวพี่กำลังจะได้บ้านได้ที่นาที่ได้กลับคืนมาแล้วเหรอลุงทอง
ใช่แล้วจ้ะ
พี่ดีใจมากเลย ขอบคุณมากเลยนะที่พ่อของลุงทองช่วยครอบครัวพี่พี่จะรีบเอาข่าวดีไม่บอกให้พ่อพลอยแม่ลำพวนรู้เดี๋ยวนี้แหละ
จ้า
ไอ้ก้องมันต้องแพ้แน่ๆพี่ขอบคุณมากเลยนะเดี๋ยวพี่จะพาพ่อกับแม่ไปขอบคุณพ่อแม่ลุงทองอีกทีนึงนะ
พี่ฝากดูแลเมีย
ค่ะ
พี่ไปก่อนนะลุงทอง
เดินดีๆนะพี่
ขอบคุณมากเลยนะ
นะ
จ้า
พี่ไปก่อนนะ
แม่ลำพวน
ผัวไม่อยู่แล้วโทรหาพี่ คิดถึงมาก
ไม่ต้องห่วงนะผมไม่